วิธีทำเตาไม่ใช้แก๊สเตาน้ำมันเก่าแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมเหล็กที่ผมใช้ทำท่อลมก็ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมตัดสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็มาเชื่อมเข้าแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็นำแผ่นเพจมาใส่นะครับเพจต้องเจาะรูก่อนนะครับผมก็วัดกึ่งกลางแล้วก็ทำการเชื่อมแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจหนาหกมิลนะครับมีความกว้างอยู่ที่สิบสองคูณสิบสองนิ้วนะครับผม นะครับก็เชื่อมแล้วก็เจียเก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ท่อลมนะครับท่อลมด้านในตัวนี้นะครับก็จะเป็นท่อลมใหญ่สามนิ้วนะครับเจาะรูขึ้นมาสามเซนนะครับความยาวก็สิบเซนนะครับผมก็เจาะรูแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็จะใส่เสื้อเตาครับเสื้อเตาก็ขนาดสิบนิ้วนะครับผมตัวนี้มีความหนาอยู่ที่หกมิลนะครับเจาะรูแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ เชื่อมนะครับผม เชื่อมตัวนี้ก็คือต้องเชื่อมเก็บให้รอบนะครับอย่าให้มีตามดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีตามดเนี่ยเราใส่น้ำมันลงไปโดนความร้อนสูงๆเนี่ยความร้อนก็จะทำให้น้ำมันมันไหลเยิ้มออกมาได้นะครับก็คือต้องเชื่อมให้ไม่มีตามดเลยนะครับผม นะครับก็เชื่อมเก็บให้รอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เจียเก็บทำความสะอาดนะครับผม หลังจากเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมาใส่ขานะครับผมขาตัวนี้ผมก็ใช้เหล็กหนึ่งนิ้วสองมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับลูกค้าสั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้ก็คือ ลูกค้าบอกว่าอยากได้เตาติดล้อลากนะครับผม ก็ความสูงประมาณสี่สิบเซนนะครับตัวนี้เอาไว้ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผมตัวเตาผมก็จะทำขาสูงรวมตัวเตาเลยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบหกเซนนะครับ ยังไม่รวมขาตั้งหม้อนะครับเดี๋ยวต้องมีขาตั้งหม้อด้วยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่เหล็กคั่นด้วยนะครับผม เหล็กที่ใส่คั่นนะครับก็คือเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับนี่นะครับขาตั้งเตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเชื่อมเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ล้อนะครับล้อที่ใส่ก็คือล้อเหล็กนะครับโดนความร้อนได้ไม่ละลายนะครับผมทีนี้นะครับก็จะมาใส่หาง สำหรับใส่พัดลมนะครับตัวนี้ผมก็จะทำจากเหล็กกล่องสามคูณหนึ่งจุดห้านะครับนำมาดัดแปลงนะครับทำเพื่อที่จะให้ใส่พัดลมได้นะครับแล้วก็จะใส่ถาดนะครับเพื่อใส่กระบอกน้ำมันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมาใส่ ท่อน้ำมันนะครับแล้วก็จะต้องมีกลวยด้วยนะครับก็ตัดสี่สิบห้าองศานะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็นำท่อมาใส่ท่อที่ใช้ก็ขนาดหกหุนนะครับผมก็นำมาใส่แล้วก็ทำการเชื่อมเก็บให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้รั่วนะครับแล้วก็มาใส่ตัวขาด้านท้ายเตานะครับ แล้วก็เจียเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมงานของผมคือเจียเก็บรายละเอียดนะครับเม็ดสะเก็ดไฟแทบไม่มีนะครับนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยก็นำกระบอกน้ำมันมาใส่นะครับก็ลากเข้าลากออกได้แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นเตาไม่ใช้แก๊สแบบมีล้อเลื่อนนะครับ ติดล้อลากเข้าลากออกได้นะครับ เหมาะกับหม้อหรือกระทะใหญ่ๆนะครับ หรือว่าหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราไม่ต้องยกหม้อหรือกระทะลงนะครับ เราสามารถดึงตัวเตาออกไปจุดไฟได้นะครับ แล้วก็ดับเตาได้ทำความสะอาดได้นะครับผมนี่นะครับ ตรงช่องท้ายก็เอาไว้ใส่พัดลมนะครับผมนี่นะครับ ก็จะได้งานเนียนๆแบบนี้นะครับผมก็มาทำให้รับชมนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ทำเองได้นะครับ หรือว่าทำเป็นอาชีพเอาไว้ขายได้นะครับผมก็ ผมทำมาสามปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนทำตามเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ทำตามขายกันเกลื่อนกลาดไปหมดแล้วนะครับผมก็เอาไปดัดแปลงทำตามกันได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็หลังจากทำสีนะครับ ใส่ฉนวนกันความร้อนนะครับ ใส่ หุ้มเตาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้สวยๆแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเตารุ่นพิเศษนะครับ ที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับผมถ้ารุ่นปกติเลยก็มีนะเตาหกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วนะครับ แบบธรรมดาก็มีนะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผมผมใช้เวลาการทำอยู่สองวันกว่านะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ